สายซิ่งวิ่งเงินล้านจอง100วันนี้ได้รับส่วนลดสูงสุดไปเลย 40,000 บาทเฉพาะคนที่จองในช่วงโปรโมชั่นวันแม่นะคะจองถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะเนเน่ให้เฉพาะลูกค้านะที่มาจากช่องทางออนไลน์มีประวัติการผ่อนหรือมีบัตรข้าราชการพนักงานเงินเดือนหรือเกษตรกรนะคะมาเลยจ้ะจัดให้เลยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อย100 โลนะคะวันนี้นะเนเน่จัดโปรโมชั่นมาให้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่พร้อมโอนจองวันนี้กับเนเน่100เอาส่วนลดไปเลย 40,000 หรือว่าหลายๆคนเฮ้ยเนเน่ที่เกิดมาเมื่อกี้พี่ไม่มีเลยแต่พี่ผ่อนบัตรเครดิตได้ไหมได้เหมือนกันผ่อนมอไซค์ก็ได้ผ่อนรถยนต์ก็ได้ผ่อนมือถือตอนนี้ยังได้เลยนะคะ มาฟังกันก่อนว่าคันนี้นะคะเป็นรถรุ่นอะไรจ้ะคันนี้นะคะเป็น Toyota Revo นะคะเครื่องยนต์ 2.4 รถปี 2017 ค่ะคันนี้พร้อมบรรทุกขนาดไหนก็เนเน่ใส่เพลาลอยมาให้แล้วคอเคอร์ก็ใส่มาให้แล้วนะคันนี้พร้อมบรรทุกมากๆนะคะรถเป็นสีขาวค่ะกระจังหน้าเป็นสีดำนะดันโลโก้ที่เป็นโครเมียมเลยค่ะตาไฟใสๆสวยๆเลยนะนี่ให้ดูเลยนะคะเข้ามาแบบใกล้ๆตาไฟเป็นตาไฟแบบฮาโลเจนนะคะโคมไฟแบบ multi-reflector นะคะบอกเลยว่า Toyota ไม่ทำให้ผิดหวังเรื่องตาไฟอยู่แล้วตาไฟใสสว่างแน่นอนนะคะด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้นะคะส่วนล้อหน้าเนี่ยเอาใจสายซิ่งค่ะเพราะว่าเป็นล้อแม็กแต่งมาให้แล้วนะคะส่วนยางเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งคู่หน้าและคู่หลังค่ะไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ด้านข้างนะคะกระจกมองข้างคันนี้เป็นสีดำตัดกับสีของตัวรถคันนี้นะฟิล์มเดี๋ยวติดให้ใหม่ด้วยค่ะรอบคันไปเลยนะคะอ้าวล็อกไม่เป็นไรเดี๋ยวปลดล็อกให้ดู ให้ดูสีของเขานะสีสวยๆเลยสีขาวสวยๆโคกนะสูง10ชั้นคันนี้นะลงเล่มจดทะเบียนให้แล้วเรียบร้อยนะคะมีใบรับรองจากวิศวะให้ด้วยนะคะลูกค้าออกไปใช้งานได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วและที่ยิ่งไปกว่านั้นค่ะคันนี้นะคะเน่ๆให้ดูนี่เลย ได้เป็นเพลาลอยนะคะพร้อมบรรทุกใครที่บรรทุก4ตัน5ตันขึ้นไปเนี่ยคันนี้สบายใจหายห่วงเลยค่ะและยางนะเน่ๆเปลี่ยนให้ใหม่ยางหลังเป็นยางมิชลิน XCD2 เอาปี 22 ไปเลยนะคะนี่นะใครถูกใจคันนี้นะคะให้รีบจับให้รีบจองย้ำโปรโมชั่นให้อีกทีค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่พร้อมจองกับเนเน่ช่วงโปรโมชั่นวันแม่ตอนนี้นะคะจอง100ได้รับส่วนลดไปเลย 40,000 บาทนะย้ำว่าให้ถึง 40,000 เลยนะคะเดิมคันนี้ราคาอยู่ที่ 490,000 บาทเฮ้ยราคาถูกแล้วนะ 490,000 บาทนะรถปี 2017 คอกเพลาลอยพร้อมบรรทุกนะแต่สำหรับลูกค้าเนเน่นะคะใครที่โอนจองมาวันนี้100นะคะคันนี้เนเน่ขายให้แค่ 450,000 บาท 450,000 บาทจาก 490,000 หายไป 40,000 บาทเห็นไหมลดให้เลยนะคะหรือถ้าไม่อยากได้ส่วนลดเลือกเอาเลยค่ะเป็นมอเตอร์ไซค์ Honda Wave ก็ได้นะให้เฉพาะลูกค้านะคะที่ประวัติดีมีประวัติการผ่อนหรือถ้ามีบัตรเครดิตนะคะ บัตรพนักงาน บัตรข้าราชการ หรือจะเป็นเกษตรกรที่มีบัตรเล่มเขียวสมุดเล่มเขียวนะคะ ได้เหมือนกันให้เหมือนกันนะ แต่ต้องจองกับเนเน่โอนจองกับเนเน่เท่านั้นนะคะ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่าง หรือจะมาที่หน้าร้านนะคะ แจ้งเลยว่ามาหาเนเน่อายุน้อย100 โล ตอนนี้คันที่ร่วมโปรโมชั่นมีแค่คันนี้นะ หรือถ้าอยากได้คันอื่นเพิ่มเติม หลังไมค์เข้ามาโทรเข้ามานะคะ วันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเนเน่ค่ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย